ดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะสาวเฉิ่มกับจิมมี่ถือโอกาสพิเศษค่ะ เป็นวันเกิดของแม่นะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครั บ กับไอ้น้องสายค่ะเพิ่นเพิ่งลาสิกขาออกมาค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับก่อนลูก
<chuckles>
กันนั่นแหละนะค่ะก็เลยสิพาแม่เนี่ยค่ะเพิ่นถามเพิ่นอยู่ว่าอยากกินอีหยังซั่นพ่อกับแม่แล้วอยากกินกุ้งอยากกินกุ้งกับอยากกินปลาหมึกค่ะก็เลยพาพี่น้องนั่นล่ะค่ะสิมากินร้านนี้แหละเนาะเฮาก็อยากความแหละเนาะเราบ่ได้มาโดนละค่ะแต่ซีฟู้ดหนองคายนี่แหละเด้อค่ะไปค่ะไปเบิ่งข้างในกันพี่น้องไปกินข้าวกินน้ำนำกันค่ะมื้อนี้
แม่นครับ
มาแล้วจ้า
ขอบพระคุณพี่น้องกับคำอวยพรนะค
คร
ขอบคุณนะจ้
ะ
ับไปครับ
า
เออไปนั่ง
ไปครับ
ครบไหม
โตเตาทั้งมาอย่าง
หาตัวนางนะครับ
ยากนั่นแหละ
ไปครับไปเลือกครับ ได้ครับ
มาค่ะพี่น้องเบิ่งนะแล้วกิน กินได้เหรอเนี่ย บางดูพี่น้องเขาเคยกินแม่เคยกินที่บ่เนี่ยแม่
อือ
ตัวใหญ่
<chuckles>
โอ้แม่เราเคยกิน
ไม่เคยกินเลยเอากุ้งเลย
กินน้ำลูกให้
เบิร์ไป เอา
อู้ หาพี่น้องเบิ่งดู อันนี้กุ้ง อันนี้ก้าง
ได้
ฮะ
ปู
อันนี้ปู
จ้า
ปู
โอ้เพิ่งจะปูพุ่นหลังเนี่ยอันนี้ปูลายป่ะนี่เนี่ยปูลายเนาะ
ปูได้แซ่บ
จักแล้วเออแม่ปูนี่แซ่บนี่ลูกพี่บายพี่จ๋ามันส่งไปให้เขาโตนึงเนี่ย
เออ
ปูเนี่ยแซ่บเนาะ
เอาไปย่าง
ปูขน
เอาไปลวกก่อนบ่
เอาต้มก่อน
เอาในมาใส่น่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยป้าก็ไม่รู้
ไปเอาถาดมาใส่บ่ เอาถาดมาใส่
พี่น้องอีหยังเนี่ยค่ะ แต่เสือไม่รู้ว่าอีหยังเนี่ยไม่รู้อีหลีเนี่ย กุ้งบ่
อันนี้อันนี้เอายัง แมงดา
นี่นา
ปูจักรจันทร์โอ้ขอบคุณค่ะปูจักรจันทร์ค่ะ
หมูยักษ์จัน
แมงกะจัน
กินได้ไหนเนาะ
กินยังไงล่ะถ้าแม่น
ลูกอะไร
นะ
มึงปลาหมึกก่อนนะปลาหมึก
ถ้าแม่นกินได้กินยังไงเลย
ปลาหมึกคือ
สองโตเส้นเมสิมากินสองโตแล้วก็โตนี่นะ
เออ
เอาหลายๆอย่างค่ะ
อะไร
เออปูหลายๆนั่นเนี่ย
แต่ว่าปูนี่พ่เอาดอก
ปูนั่น
มันมักมีขี้ดินนะแม่เนี่ย
อะไร ตัวมือ
แซ่บ
เอาเลยหยิบมาเลยครับ ไปครับ
เอาเพิ่นมาปูตัวเมียหรือตัวผู้แซ่บ
จักเถอะ
ลืม เหรอ
เห็นยังเถอะ
ล้างก่อนค่ะสิลวกก่อนแล้วค่อยเอาไปย่างแล้วค่ะ
คุณครับเต็มหม้อแล้วครับ คุณอ่ะ
นี่จะเสมอเคยกินอันนี้เนาะเพิ่นเอิ้นว่าอหย่างก็เถอะ เนี่ย
หวยยังก็
ปูจักจั่นซั่นค่ะ
ปูจักรจันทร์
ลองกินเบิ่งหน่อยเถอะเนาะเพราะว่าฉันบ่เคยกิน
แม่นะ ไปครับ แม่เห็นยังครับ
นะฮะเป็นแก้วจ้า
แม่ได้กินขาลังลวกครับ
ลวกขาล้างจ้า
ลวกขาลังกับสบายนางครับ แตงแก้วเองครับ
มาแล้วจ้า
ไปย่างอะไร
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
เอาอะไรครับ
เอาตัก
โอเคเอาอะไรเลือกกันเลยครับ หอยนางรมมาหมดเถอะ
หอยนางรมค่ะเจ้าของร้านเพิ่นบอกว่าหอยนางรมมันนี่แซ่บเด้อพี่น้องเนี่ยค่ะเพิ่นแกะไว้ให้ค่ะ เนี่ยเพิ่นมานั่งแกะให้เขาหนึ่งนี่เนี่ยเธอ
เพิ่นไปเก็บผักกระเฉดอะไรอยู่
เราไปเก็บรักเกษตรให้พร้อมซั่นสดๆแล้วว่าลองชิมเบิ่งมันสิคักกว่าหอยนางรมอีหยังบุล่ะ เนี่ยเราก็บ่เคยกินหลายหอยเนาะ
อืม
อืม เราบอกว่าเลือกเอาเลยเดี๋ยวเรามานั่งแกะอีก ต้องซิม
ไป นี่
มันเป็นสดๆเนาะมันบ่คือจังอีหยังก็ ที่ว่าเขาเอานั่นนี่ในกระป๋องบ่เถอะ
กระป๋องครับอันนี้เป็นหอยนางรมสดๆเลยครับ
นะแซ่บๆค่ะ
อ่า
เอาเลยน่ากิน
ที่ไม่อยากเก็บผักเฉดนะครับ
มาแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นเสิร์ฟแบบบริการส่วนตัวเลยนี่ค่ะบ่แม่นว่าสาวเสื่อมเด้ค่ะหมายถึงเพิ่นยังบ่รู้เด้เนี่ยเพิ่นบ่รู้ว่าสาวเสื่อมเป็นผู้ใดเด้ค่ะ แวม คือเพิ่นดีนะคะหมายถึงว่ากำลังจะบอกพี่น้องว่าเพิ่นมาเพิ่นคอยแนะนำเขาว่าเจ้านั่นเอานี่บ่
เพิ่นเพิ่นซื้อ ทุกคนครับ
ทุกคนเด้อค่ะ มาค่ะพี่น้อง
พริกเผาครับ
อีกอย่าง พริกเผาแต่ว่าหอมเจียวหอมเจียวเหมือนเนาะเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวขอเพิ่นค่ะ เดี๋ยวลองไปซิม นี่ เอาผักก่อนแซ่บค่ะแล้วว่าแซ่บก็หอยอหย่างบุรู้สึกว่ารู้จักหอยนางรมแบบ
นี่พี่น้อง
เอาผักกัน อีกอย่าง
เอาเป็นอะไรครับเฟ่เสียอะไรครับ
อยากกินน้ำส้มนะอย่าพากินกุ้งอีกนะค่ะสูตรหนึ่งในระดับเนาะอันนี้สูตรเป็นสูตรหอยนางรมนะคะเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยค่ะ ร้านยากค่ะหอยแมงภู่เดี๋ยวค่อยลวกลวกให้นางกันไม่ค่อยเอาไปลวกคุณเขาลวกจากนี้ไปเลยนะคะส่วนที่ย่างก็ค่อยเอาไปย่างอีก ต้มกัน
ต้มครับเมืองหมอแต่ละคน
ต้มอยู่เดี๋ยวพาไปเบิ้งเนาะพี่น้องของทะเลกันหลายหลายค่ะพวกพาพวกหยาอายุปีละ
สุกไป
บ่าวเบี้ยวคือจังไอพี่น้องถามนะคะว่าน้องสะใภ้เพิ่นคือจังบ่ได้มานำเนาะค่ะน้องสะใภ้เพิ่นป่วยเด้อพี่น้องจ้ะ บ่สบาย บ่สบายเป็นไข้อะนะคะบ่สบายเป็นไข้ก็เป็นไข้หนักอยู่ดอกพี่น้องแบบแล้วเจ็บเนื้อเจ็บขิงเลยไอ้ให้ผู้ใดดูแลแทนเนาะค่ะช่วงนี้น้องสายเพิ่นอันกินหลายพอดีเพิ่นออกมาก็เลยอยากให้เพิ่นมานำก็เลยให้น้องสาวไอ้น้องสาวน้องเป็ดน่ะจ้ะไอ้เบิ่งกันหาชั่วโมงก็ชั่วโมงก็กว่า
มาเด้อ บางอย่างมากินซีฟู้ดซั่น
บ่มากินซีฟู้ดด้วยบ่พี่น้องเอาให้พี่น้องเบิ่งนี่ มากินแต่ซีฟู้ดอันสามสามร้อยกว่าบาทกินข้าวเหนียวกับกุนเชียงสันค่ะพี่น้องอันนี้มันเป็นหมาบาทนี่แล้วกินจังที่อีหลี
อันเรียกไหม ห้องทองครับ ตกบนเชียง มีห้องห้องกันนะ
กินของทองก่อนเดี๋ยวจะสุ่มกับสิแต่งเครื่องนี่ล่ะหาพี่น้องเบิ้งเนี่ยสอนไอ้บ่ได้มารีวิวหรืออีหยังนะพี่น้องมากินกันครั้งนี่แหละแต่ว่ากระทายทำให้พี่น้องได้รับชมน้ำกันค่ะโอ้เขาลืมปลาหมึกนี่นะ
หรือปลาหมึก
เอาปลาหมึกไปน้ำนี่ ซอยก่อนนี่ล่ะ
เออ
เอาคนทายมาพี่เนี่ย
นี่พี่น้อง
ลืมปลาหมึกค่ะ แล้วเสริมว่าเพิ่นลืมปลาหมึกเด้อน่ะเพิ่นเริ่มไปนั่งแล้วค่ะจังน้อยก็อิ่มบัดนี้ทางนี้เฮ็ดอันนี้อยู่น่ะเด้อเนาะ มาค่ะเอาปลาหมึกก่อนพี่น้อง ค่ะ อืมสุกล่ะ
เออสุกแล้วสุกแล้ว
ต้องกินสุกๆเนาะค่ะช่วงนี้อาหารทะเลก็ต้องกินสุกๆแม่เราอยากแล้วค่ะเพิ่นบ่เคยบ่ค่อยได้มาดอกบ่แม่นแต่เพิ่นดอกเนาะเธอเนาะ
แม่น
เราก็บ่ได้มาร้านนี้ก็สิประมาณแบบ โอ้สองปีแล้วค่ะคิดว่า
สองปีมั้ง
จำได้ล่าสุดก็คืออั่นเอามากับหมวดพี่ตาเนาะ
นี่เดือนละสี่ห้าเทื่อพุ่นล่ะนี่
มาหยังบุล่ะ <laughs>
ลูกมันมัก
จ้า กุ้งนี่
เอาแต่เลขออกกันมาโลด
เดี๋ยวจะเอาแบบกำลังเขาก็บ่ได้ย่างดูเขาก็จะได้กินเทื่อเดียวโลดค่ะ
แม่น
ก็จะได้ต้องเอาแบบซ้ำนี้
มันย่างบ่ค่อยสุกหรอกครับเป็นชั่วโมงพุ่นน่ะย่าง
แม่นค่ะ
มันเสียเวลาเรา
ย่างบ่ได้เลยแหละ
นอกจากเราซื้อไปย่างอยู่บ้านเนาะ
มันโตใหญ่พร้อม บ่แล้วก็บ่แซ่บอีกเดะจ้ะบ่มักย่างแล้วมันแห้ง
อืม
คนที่ว่ามักลวกกิน
ปูกันก่อนเถอะ
ปูอันจักจั่นติ
ย่าง
ปูจักรจันทร์
เนาะเพิ่นว่าน่ะ
แม่นครับปูจักจั่นเนื้อมันหลายพร้อม
จักจั่นค่ะอันนั้นแล้วว่า ลวกหอยแมงภู่ให้หลานก่อนค่ะ หอยแมงภู่ใหญ่หอยแมงภู่นิวซีแลนด์บ่เธอ <laughs> นี่ลวกจะบืดก่อนค่ะ ให้บ่าวเบี้ยวไปก่อนไปสู้แม่กับพ่อกินถามบอกเพิ่นอย่าเพิ่งอิ่มนะบ่ต้องกิน
มานะครับ ไปครับ เฮ็ดหยังก่อนเนี่ย มาเวียเฮ็ดหยังสายจูบ่ สายจูครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง
อ่าพี่น้อง
พูน
กินกันไปน้ำกันมาเลย
ไปครับพูน
มาได้มาเลยพี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะคุณน่ะ
มาแล้วจ้า
มอบให้แม่เลยอยากกินนะค่ะพ่อเอาร้านน้อยน้ำค่ะ
จ้า เอาเบิ่ง แม่เนี่ยมันแม่ปู
ปูเนาะค่ะนี่
ปูอย่างแน่พุ่นน่ะ
ไปท้ายให้แม่
แม่ซิมแต่แค่เนื้อหลายหลายท่าน
แม่แกเลือหลายบ้าง
เนื้อหลาย
ลูกว่าเคยกินได้น่ะ
นี่ครับปูเตรียมเลยครับ
นี่ปูอันนี้ปูมา
ครับนี่ครับไปพุ่นนะ
เอออันนั้นเนี่ย
มาครับ มาครับพี่น้อง
อืม
มาแล้วจ้า
มาเด้อค่ะพี่น้อง ไม่ได้เอาไม้มาน้ำสลัด แม่ถือใจไรสันปูยังก็แม่
ปูจักรจันทร์จ้ะ
<laughs> เขาจำซื้อได้ปะโถ
ปูจักรจันทร์เนี่ยเหรอ
เนาะ คนบอกว่าแซ่บแซ่บจนเสริมก็เลยร้องตักมาค่ะ แต่ว่าตอนนี้ตีเจียงหอยนางรมค่ะ แซ่บ <laughs>
โอ้ฟังใหม่แล้วล่ะ ฟังใหม่
อืม
ฟังใหม่แล้ว
หอยนางรมแซ่บอีหลี คือเราบอกเลยเลย แซ่บ ลองซิม ใส่กับหิมน้ำ แซ่บปัง นะ หอยนางรมค่ะเพิ่นแกให้เจ้าของร้านเด้อค่ะ ถามหาแม่ มาแล้วอยากอีหยังกับพ่อนะคะพ่ออยากปลาหมึกแม่อยากกุ้งว่าสั่น
เมื่อฮิตเฮ้ย
ก็เลยนึกถึงร้านนี้ค่ะ
แล้วจบที่สุดซีฟู้ดแล้วสิ
ก็เลยจบที่เดือดซีฟู้ดเลย เพราะว่าร้านอื่นมันจะมีแบบบุฟเฟ่ต์แต่ว่ามันมีของทะเลเนาะ อันนั้นก็แบบ
ไอ้แค่แบบ
ไอ้หุ่นดำเกิดมากแบบ แล้วแกไปให้ทานอย่างเงี้ยเอาเราไปเบิ้งแล้วแกเนาะแล้วเนาะว่าแกจังได
มันมันมีหลายเงิน
อ๋อ
ปูที่มาหลายพวกเนาะ ปูจักจั่น
บ่วิธีแกะบ่
เบิ้งวิธีแกะง่ายๆเหรอเราเห็นเนาะ
ปูบ่
หอย หอยเขาเหลือนึกว่าขี้หิน อืม แซ่บค่ะมาเด้อค่ะ
มาเด้อจ้า
ตบท้ายด้วยของหวานเด้อค่ะข้าวเหนียวบักม่วงแตงโมผลไม้มีครบเลย
นะครับเข้าไปเอาเบิ่ง
รถขยะเลย
อืมกลับมาอีกเรื่องนึงเลย
เอาไม่รถ
อืม
มันก็เก็บอีก
บอเอาขยำแล้วตลอด
ไปกินได้ที่ที่รถขยะสิ
อืม มาพี่น้อง ค่ะค่ะ กุ้งต้องออกมาก่อน
มันมัน
แล้วก็ต้องกินนี่อย่างก่อน
ตั้มรู้ว่า
เลยพูดถึงว่าเราซื้อมา จำได้ว่า
เอาไปมา กินมา
พ่อกับแม่บัดยามมากินแล้วบัดนี้กินอย่างบ่ลงแต่มัน
ไอ้เรื่องไหนก่อนเนี่ย
หลายหลายกิน
เรื่องก็ถือมา ว่า
อืม แซ่บค่ะ
ทำอีกแล้วนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็แซ่บเนาะ
แต่คนมาเล่นหนังอ่ะ
ขอความมึง
จะไม่หนัง
กินข้าวผัดในหมูดำ
อืม อืมอืม
ข้าวไหมนก ข้าวใส่ ที่มีข้าว
แซ่บหอยนางรมค่ะ เดี๋ยวไปเอาอีกกัน
ยังกินแล้วยัง
เราแกะไปอีก
ลวกปูแล้วมั้ง
โอ้ ลวกปูไปอีกหม้อนึง อีกคำนี้ก็จะพาไปเอาอีกค่ะ ลวกปลาหมึกบอกว่า เปลี่ยนน้ำไหมเดี๋ยวลวกปลาหมึกให้ เดี๋ยวไปลวกปลาหมึกให้พ่อกันค่ะ
ก็มาผม
อืม
เจ้า
ครับ
ไม่รู้มีครับ เจ้า
ร้องนะ
อืมป้าเดียวกับร้องแบบ
กุ้งนี่กุ้งกุ้งไหม
ตัดเลยนะ แม่ที่หอยนางรมมาแม่
โคตรแซ่บแซ่บ
แม่ว่ากล้ากิน แซ่บมั้ง
หวาน
นะ พ่อซิมป่ะพ่อ หอยนางรม
ก็หวานป่ะ
เออ เอาปากกากินเต้แล้วอ่ะคำหนึ่ง เนี่ยเต้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเต้มันมุนมุน
เอาลูกอ่ะนะ
อ่ะพ่อ เอาบ้วงตักให้แล้วนะสดสุดจ้ะ
เอาเลย
โอ้หวานดี
จะเอาอีกเหรอ
เดี๋ยวไปลวกปลาหมึกก่อนค่ะไปค่ะ
วงก็กินของมันมาก่อน
มาพี่น้องพี่ครับ
มาเด้อค่ะอืม
อ่ะ
แม่ปูนี่ไม่อีกแล้ว เอาปูขึ้นไม่ลูกกันนะ มาไม่ยิบเอามาได้นะต้น แม่แล้วมาปูจะกระจันก่อนค่ะ เมื่อหลายที่แม่ลูกสิได้ร้องกัน โอ้บางของเขารูปเป็นเต็มโต๊ะ เจ้าของร้านมันก็แบบเต็มที่นะค่ะ แกหอมว่าจะเสริมมากินหอยไปแกให้อีกจานหนึ่งแบบนี้ไงแล้วค่ะ ว่าไม่แกจะเสริมแบบแกให้ก็ได้
เดี๋ยวหน่อย
ในลูกค้าเหรอ
แต่สิบามีเต้จะตอบแต่ว่าเป็นได้ค่ะพี่น้องเพื่อนนั่นนี่อย่างก่อน
แกะไปเลย
เพื่อนแกไปเลยผู้ใดหยิบก็ได้หลง แล้วเบาดีเนาะ เจ้าของร้านนมๆอยู่คนเบาดีดี อ่าบ้าวเบี้ยวซิมอีกมั้ย
มีอยู่
เอาอันล้างอันนี้ล้างมันนะ มาสิซิมปูกัน
เนี่ยคุณว่าปู
อืมครับ
ว่าเอาไปละ
เอาไป
อาบ้าเบี้ยว ตักให้น้องกันค่ะ เอาแค่เอาละ เอากระเทียมใส่แล้ว หอยนางรมเสียบพี่น้อง
หวานหวาน
อ่าแมงหูดำ แมงหูดำอยู่ใกล้เดปอนอยู่ค่ะ <laughs> ก่อนเก็บกล้ามปูไว้กัน เอาไปกินสุดท้ายคือกล้ามปูแล้วค่ะ
หัว
ครับ
เอาไปด้วย
มาเอาไปก่อน เอามารวมกันค่ะ
อันนั้นที่หนูเอามาให้
เฮ้ยผมกินมาเลย
ลวกปลาหมึกไว้ยุกค่ะไม่พ่อเบิดหนึ่ง
ไปสุภาพก่อน
อ่าเบิดหนึ่ง เพราะว่าต้องเปลี่ยนน้ำไหม เอาแม่ลูกแกบ่เป็นพ่อแม่
แม่กินหลายตัวของแม่มึงด้วยตายประหลาดแม่มึงเนี่ย
แกตั้งแต่ เอา แกบ่เป็น
ย่างไก่มาหาหน่อย ไก่ครับ
เบิ่งเปลือกแม่ด้วยนะ
เดี๋ยวเพิ่งแม่สอนวิธีแกนี่ลูกนี่
ยาก็เสียงมั่ว
แกบ่เป็นบัดนี้พี่น้องแกปูบ่เป็น
เอาน้ำมันออกก่อน
เอ้า บ้าแกไม่เป็นจริงนะเต้ไม่ได้กินหรอก กินหอยดีกว่า
เนี่ยย่าเอาแล้วย่าเอาแล้วย่าเอา
เลือดมาก เล่น
แม่แกะออกเลย
หลายจนไม่รู้จะกินนี่อย่าง อันนี้อย่างเนี่ยเธอ
อร่อย
หอยหลอด
ไปไปที่หลังเลย
ลองมั้ย
ชิมหอยแมงภู่ก่อนชิมหอยแมงภู่ก่อน
ร้อนนะร้อน
ชิมหอยแมงภู่ก่อน
หอยแมงภู่
เอาลงมาลง
เดี๋ยวแกให้ได้
เมื่อเด็กกับบริการแม่เต็มที่แล้วค่ะ
หอยแมงภู่ด้วย
เอาใจเจ้าภาพ
เอาเลยแกให้ นั่ง
หอยแมงภู่
อืมได้แล้ว ฮะหอยแมงภู่เหรอ
เอาเลยแก
อะไร อะไร
จ้า
ป้า
ก็เพื่อได้แกะตั้งแก้วเอาเอาเลย
แม่แม่แห้งเมาคอยแบบนี้ยังไม่ได้ยิน
มาแล้วจ้า
เนี่ยเธอเบิ่งเธอเบิ่งมาถามแม่เธอ
พยายามจะเบาดังๆค่ะเดี๋ยวมันกลมเสียงเพลงมันจะเอาลงไปมันกระติดกันนี่อย่างก่อน
เราติดลิขสิทธิ์
อืม อืมมาละไปน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อืมเป็นเยอะก็เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องน้องไตแกกั้งให้กินค่ะโอ้แซ่บอีหลีเนาะ เราเสริมว่าเคยกิน
ไปไป
อืม เอา นะ
อะไรลูกทำอะไร
เดิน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 เอาไปเอาไป
ทำดีๆลูกทำดี
กั้งกินแล้วบอกกั้งนะ
เพิ่นวางดีเพิ่นจะป้อนยา อะไร ดูหลัง อืมกระดาษที่แม่เตรียม
รอเดียว
อืม มาเด้อพี่น้อง
จ้า
แซ่บๆค่ะขาดต้นน้องกับไฟผู้เดียว มือหนักก็ท้าประโคกับไม่งานไหมเนาะต้องให้กินว่าเป็นนี่เนี่ยเธอ ให้แต่กินเต้นคักนี่เนี่ย
อยากกินแต่เขาพัดนี่นะ
อืม นี่หลีล่ะ เอ้า คุณใจกินน้ำอันซ่อนป้าเสีย ไม่ว่ามันกัน
เอาเป็นนี้เป็นนี้นะ
อืม
เป็นนี้
ว่าจะซีฟู้ดสบาย
วะ
อืมเดี๋ยว
กลางบอกไว้ว่าอันนี้ได้กลางกลางทุ่ม
น้องใจแกเป็นด้วยค่ะ
เอาเลยเลยกลางทุ่ม
อืมดูเนี่ย ว่าแยกตะกร้ามไม่ให้ ดูเนี่ยโอ้กล้ามไงพี่น้อง
แล้ว
เสียบหน่อย อันแหละกระจัดจะได้เอาลงให้พี่น้องเบิ่งบ่พูดค่ะ ย่านติดเพลงเยอะ กินไหมหรอครับ
ไปหามาม่าเพิ่น
มาเด้อพี่น้องแซ่บกันค่ะ
แม่นบ่ แม่นตั้ง
อืม
หน่อไม้แป้งพวง
เข้ากันกับย้ำหนาวหน่อยเถอะน่ะ
แล้วมา
เนี่ยแซ่บ
กับน้ำหน่อย
ไม่เคยได้กิน
มากินไปเลย
แต่ว่าไม่เห็นตัวแง่เลยจะเพื่อ
มามา
อืม แต่ว่าหอยสดๆบ่เนี่ยเธอ เคยเห็นแต่อยู่ในคลิปนะบนไปเก็บอ่ะนะ อืม ไปเที่ยวกินไปกินไปแล้วพ่ออีหยังก็แพงๆหน่อยเถอะ
ไอ้มุก
เออ
อะไรนะ
ไข่มุก
เออไข่มุกไข่มุก
อืมสิได้จิ้มหอยอันนี้แหละค่ะ
จาน
หอยยังก็เลย หอยหลอด
ตลอด เคยกินอยู่
อืม
นี่แดงก็อร่อย
มาแล้วมาม่ามาแล้ว
เหมือนปลาหมึกเลย อ๋อตาย อืมเลยปะ อ๋อตายต้องมาเปลี่ยนปลาหมึก
ไม่เอาไหมลุงมัม
แม่ลงมาหมด
มันบ่อยาก
กินเรามา
ใส่น้ำจิ้มด้วยนะบอลป้อนเนี่ย
กินเรามา
อืม
เดี๋ยวจะหาไปเลย
อืม แซ่บค่ะ มาเด้อพี่น้องแซ่บค่ะ
นะครับเลย
อยากให้มาน้ำกัน
จ้า
บ้า
ครับผม
จะไปจ้า
เอาไปเล่นหน่อย
เดี๋ยวก็หา
เดี๋ยวไปว่าไป
เดี๋ยวแป๊บ
อะไรอยากกินกุ้งก่อน
ไข่ไข่ปูม้า
อยากกินกุ้ง
เดี๋ยวไป
เพิ่นอยากไปเล่นบ้านบอลค่ะ
บ้านบอลเยอะ
ใช่ไหม
ไปสิไปเล่นรอเลย
เอามาพักก่อน
เล่นรอเลย เดี๋ยวพ่อไปรับ
ไม่ต้องไปกับน้อง
ก็ยังไม่กินนะไก่
ได้ได้เดี๋ยวป้าพาไปนะ เดี๋ยวเราไปสู้ต่อสู้กันในนั้นเลยเนาะ
โอเค
อ่าไม่ได้ต่อสู้เหรอ
เราสู้ไปไปแอบกัน
อืม แอบกันเนาะ มาเด้อพี่น้องแซ่บน้ำกันค่ะ
เนี่ย ยังไม่เอาเนื้อเนื้อขึ้นหมดแล้วป่ะ
มาเซอร์ไพรส์แม่มื้อนี้นะ
เนื้อหมดยังเนื้อหมูอ่ะ
แบบไม่ได้ตั้งตัวเด้อค่ะเนี่ย ถามแล้วว่าเราอยากกินนี่อย่าง
ไหมล่ะ
ลงเนื้อ
อยากกินกุ้งอยากกินปลาหมึก
ย่าเอาเอา
แล้วเสริมกับเสื้อสีขาวมาซื้อเนาะค่ะก็เลยพามากินเลย
เร็ว
ลงลงอ่ะ
เอาลงให้ เอาต้มเอาต้ม
เออบะหมี่นึง
คลิปนี้กับเสียไว้สักนี่แหละเด้อพี่น้องมันหยาวบนเนาะค่ะเรื่องในกระฝากเป็นกำลังใจให้เสริมแล้วกันครอบครัวนำเด้อค่ะมื้อนี้กะมาสุขสันต์วันแม่ค่ะมาเซอร์ไพรส์แม่ด้วยร้านนี่เด้อค่ะเราอยากปูกับกุ้งแค่นี้แหละค่ะ
สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิดแม่นะคะขอให้แม่อยู่ดีมีแรงนะจ้า <laughs> สุขสันต์วันเกิดเดี๋ยวค่อยผูกแขนให้แม่เดี๋ยวให้แม่ผูกแขนให้พ่อ ค่ะเจ้าในกระฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับ
แล้วเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ